กามุปาทาน ความยึดมั่นในกาม ความพอใจคือความใคร่ ความกำหนัดคือความใคร่ ความเพลิดเพลินคือความใคร่ ตัณหาคือความใคร่ สิเนหาคือความใคร่ ความเร่าร้อนคือความใคร่ ความสยบคือความใคร่ ความหมกมุ่นคือความใคร่ในกามทั้งหลาย นี้ชื่อว่ากามุปาทาน กามมีสองอย่างคือ กิเลสกามหนึ่ง วัตถุกามหนึ่ง กิเลสกามได้แก่ฉันทราคะ คือโลภะ ซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่ยินดีพอใจ ติดข้องในอารมณ์ วัตถุกามได้แก่ สภาพธรรมะอันเป็นที่ตั้ง เป็นที่ติดข้อง เป็นที่ยินดีพอใจของกิเลสกาม คือรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ รูปขันธ์เป็นสิ่งที่ติดข้องและยากที่จะดับได้